เพราะการฟังครั้งแรก เราอาจจะยังเข้าใจไม่ชัดเจน ฟังซ้ำจะเป็นเหตุปัจจัยให้เรานั้นเข้าใจชัดเจนมากขึ้นก็ได้ และทำให้เราซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัยมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ตั้งจิตไว้โดยความนอบน้อมและดีใจเลื่อมใส ถึงแม้ว่าหลายท่านอาจจะฟังในไลน์ที่เป็นอุทานมาบ้างแล้วนะคะ ในเรื่องของพระพาหิยะ เพราะเพิ่งส่งไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ในเรื่องของพาหิยะสูตร ว่าด้วยพาหิยะผู้นุ่งเปลือกไม้นะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล กุลบุตรชื่อพายะทารุจิริยะ อาศัยอยู่ที่ท่าสุปารกะใกล้ฝั่งทะเล เป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือ บูชานอบน้อม ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ครั้งนั้นแล พายะทารุจิริยะหลีกเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความคิดคำหนึ่งอย่างนี้ว่า เราเป็นคนหนึ่งในจำนวนพระอรหันต์หรือพูดถึงอรหัตมรรคในโลก เห็นไหมคะว่า เมื่อยังไม่ได้พบพระศาสดานั้น ก็ยังไม่สามารถจะรู้ตัวเองได้เลยว่าเราคือใครอย่างไร ท่านก็คิดว่าตัวท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไร เพราะมีคนมาสักการะเคารพให้เครื่องสักการะมากมายนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวนั้นเป็นพระอรหันต์ในโลกคนหนึ่งละ ลำดับนั้น เทวดาผู้เป็นสาโลหิตในการก่อนของพายะทารุจริยะ เป็นผู้อนุเคราะห์หวังประโยชน์ได้ทราบความคิดคำนึงแห่งใจของพายะทารุจริยะ จึงเข้าไปหาท่านถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวว่า พายะท่านไม่เป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นผู้ถึงอรหัตมรรคเลย ท่านไม่มีแม้แต่ปฏิปทาเครื่องให้ถึงความเป็นพระอรหันต์หรือเครื่องเป็นผู้ถึงอรหัตมรรค ความที่เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะคะ นี้ พรหมผู้นี้เคยเกิดร่วมกับท่านในชาติสุดท้าย ก่อนที่จะ มาเป็นพระพายะนี่แหละค่ะนะคะ และท่านเป็นพระอนาคามีอยู่ที่สุทธาวาส เมื่อเห็นเพื่อนเป็นผู้ที่ว่ามีความเห็นผิด จึงมากล่าวตักเตือน เราทั้งหลายก็เช่นกันนะคะ ในชาตินี้ได้เป็นสหายธรรมร่วมกัน บางท่านในขณะนี้ ในชาตินี้อาจจะมีโอกาสไปเป็นพระอะ พระอะไรคะ ถ้ายังเกิดอีก ก็ต้องเป็นพระอนาคามีในสุทธาวาสค่ะ ต้องไปเกิดที่สุทธาวาส ถ้าได้ฌานสี่นะคะ เป็นอย่างน้อย นั้นก็มาช่วยกันเตือนบ้างนะคะ เผื่อว่ายังตกหล่นกันอยู่ ความเป็นสหายดีต่อกันนั้น ก็เป็นเหตุให้เกื้อกูลในเรื่องพระธรรมได้ค่ะ แม้ท่านผู้นี้จะปรารถนาตรัสรู้เร็ว เห็นไหมคะว่าการที่ผ่านภพชาติมานั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะคิดถูกและประพฤติถูก เราจึงต้องเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้บ่อยที่สุดค่ะ ด้วยการฟังธรรมและก็จำพระธรรมคำสอน จำไม่ได้ก็นั่งจดเถอะค่ะ จดให้มันเยอะๆ จดให้มันบ่อยๆ เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าตรงนี้จดแล้ว จดว่าอย่างนี้ ฟังครั้งที่สอง จดอีก ดูซิ จะจำได้ไหม จำได้แล้วเอาไปตรึกต่อนะคะ ตรึกครั้งที่หนึ่ง เข้าใจยังไม่ซาบซึ้งหรอกค่ะ ต้องตรึกหลายหลายครั้ง และต้องมีสมาธิที่มีกำลังกล้านะคะ การตรึกนั้นจึงจะเป็นปัจจัยให้มีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ละเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของสัญญา และบุคคลที่จะมีสัญญาที่มั่นคงได้นั้น ก็ต้องเป็นบุคคลที่มีอะไรดีคะ ปราศจากนิวรณ์ค่ะ อย่าให้กามตัณหาพยาปาทะถีนามิทธาอุทธัจจกุกุจจะและวิจิกิจฉานิวรณ์นั้น มากรุ่มรุมบ่อยๆ พยายามหักห้ามใจออกจากอกุศลเหล่านั้น เราสั่งสมบุญมามากที่จะตัดอกุศลได้แล้วนะคะ เรามีบุญได้ศึกษา เราก็ต้องคอยสังเกตค่ะ พระท่านพระพายะถามว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นบัดนี้ใครเล่าเป็นพระอรหันต์หรือเป็นผู้ถึงอรหัตตมรรคในโลกพร้อมทั้งเทวโลก เทวดาในที่นี้คือพรหมสุทธาวาสนะคะ ใช้คำว่าเทวดาได้เหมือนกันค่ะ เทวดาตอบว่าพาหิยะในชนบททางเหนือที่เมืองชื่อว่าสาวัตถี บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประทับอยู่ณที่เมืองนั้น พาหิยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล เป็นพระอรหันต์ทั้งทรงแสดงธรรมเพื่อความเป็นพระอรหันต์ด้วยนะคะ บอกให้เสร็จเลยว่าพระองค์นั้นแสดงแนวทางให้ปฏิบัติเพื่อถึงความเป็นพระอรหันต์ด้วย และพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ลำดับนั้นแล พายะทารุจริยะ ถูกเทวดานั้นให้สลดใจแล้ว หลีกไปจากท่าสุปารกะทันที ได้ไปยังพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในกรุงสาวัตถีที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ โดยการพักแรมสิ้นราตรีเดียวในที่ทั้งปวง ก็คือเดินทางอย่างรวดเร็วไม่พักสองคืนเลยนะคะ ในทุกที่เดินพักที่เดียวทุกที่นะคะ ไม่มีความเหนื่อยเลย เพราะมีความปรารถนาที่จะตรัสรู้นั่นเอง กุศลกรรมเก่าตักเตือน พวกเราก็เช่นกันใช่ไหมคะ กุศลกรรมเก่าตักเตือน จึงได้ร่วมมาเจริญศึกษาในสิกขาสามร่วมกันไงคะ นี้เป็นเรื่องของกุศลกรรมเก่าตักเตือนว่าจงมาศึกษานะ อย่าปล่อยเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วเราจะเสียโอกาสในภพชาติต่อไป ก็สมัยนั้นแหละ ภิกษุจำนวนมากกำลังจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ท่านพายะเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายถึงที่จงกรม ครั้นแล้วได้ถามภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณที่ไหน ข้าพเจ้าประสงค์จะเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า พาหิยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่ละแวกบ้านเพื่อบิณฑบาต ลำดับนั้นแล พาหิยะ รีบออกจากพระวิหารเชตวัน เข้าไปยังกรุงสาวัตถี ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้กำลังเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ผู้น่าเลื่อมใส ควรเลื่อมใส มีอินทรีย์สงบ มีพระทัยสงบ ถึงความฝึกและความสงบอันสูงสุด มีตนอันฝึกแล้ว คุ้มครองแล้ว มีอินทรีย์สำรวมแล้ว ผู้ประเสริฐ แล้วได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถามว่า พระองค์เป็นผู้น่าเลื่อมใส ควรเลื่อมใส มีอินทรีย์สงบ มีพระทัยสงบ ถึงความฝึกและความสงบอันสูงสุดนี้ ฝึกมาเมื่อไหร่คะเนี่ย ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ฝึกมา ยี่สิบ อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะ ไม่ใช่ฝึกในชาตินี้นะคะ ทรงฝึกมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ด้วยมหากรุณา ด้วยพระปัญญาอันยิ่ง เพื่อให้พระสรีรคุณและกิจทั้งปวงที่พระองค์ทำนั้น มีพระปัญญานำหน้า การดำเนินในพระอิริยาบถทั้งปวงนั้น ประณีตไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่านะคะ เพราะฉะนั้นใครเห็นเข้าก็จะมีแต่ความเลื่อมใสเคารพนะคะ ยิ่งมีจิตตั้งจิตไว้มั่นว่าเราจะมาเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อฟังพระสัทธรรมแล้วนะคะ ยิ่งเกิดความปีติปราโมทย์อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ ท่านก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า หมอบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเสียงกล้าวแล้ว พวกเราได้กราบแทบพระบาทบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ได้กราบใช่ไหมคะ ที่จริงเราสามารถที่จะกราบได้ทุกวันค่ะ ก็อัญเชิญรูปพระบาทของพระองค์มาแขวนไว้ที่ตรงประตูก็ได้ ที่ห้องนอนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ แล้วเราก็น้อมกราบพระบาทของพระศาสดา ทุกครั้งที่เห็นก็ยกมือ เอามือแนบพระบาทได้ แต่เวลาเราไปที่สังเวชนียสถาน เราไม่ควรแตะดังที่เล่าให้ฟังไปแล้ว เพราะจะทำให้ พระบาทหรือทุกส่วนของพระองค์นั้นเกิดความชำรุดเสียหายจากเหงื่อของเราค่ะ เราก็มีจำลองแล้วก็น้อมว่าเรากราบพระบาทของพระองค์ เราเป็นผู้หญิงก็กราบไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแต่ถ้าเรานำรูปมาเราก็กราบได้ เราก็ได้ใกล้ชิด แต่ถ้าจะใกล้ชิดยิ่งกว่านั้นคือ ฟังธรรม ศึกษาธรรม น้อมธรรมะนั่นแหละค่ะ มาปฏิบัติ นั่นแหละจึงเรียกได้เลยว่า เข้าถึงพระองค์อย่างใกล้ชิดที่สุด และเข้าถึงสัพพัญญุตญาณด้วยนะคะ ท่านกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูล เพื่อความสุข ประโยชน์คืออะไรคะ ประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ คือมรรคผลนิพพาน เกื้อกูลต่ออริยมรรคมีองค์แปด เพื่อความสุขในพระนิพพานนั่นเองค่ะ หรือเพื่อผล ใน ผลทั้งหลายคือ ผลที่เป็นโสดาปัตติผล สกทาคามีผล อนาคามีผล และอรหัตตผลนะคะ แก่ข้าพระองค์ สิ้นกาลนานเถิด ท่านช่างกล่าวได้ไพเราะนะคะ เมื่อพายะ ทารุจิริยะกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพระพายะว่า พายะ เวลานี้ยังไม่สมควรก่อน เพราะเรากำลังเที่ยวบิณฑบาตตามละแวกบ้านอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังตอนที่อรรถกถาขยายนะคะ จะไม่พูดตอนนี้ แม้ครั้งที่สอง พายะทารุจริยะก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นไปแห่งอันตราย แก่ชีวิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ความเป็นไปแห่งอันตราย แก่ชีวิตของข้าพระองค์ก็ดี รู้ได้ยาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิด ซึ่งท่านรู้ในห้าประการใช่ไหมคะ ว่าไม่สามารถจะอย่างรู้ได้เลยในเรื่องของสถานที่ตายเวลาตายด้วยโรคอะไร และที่ไหนนะคะ อิริยาบถใด และตายแล้วจะไปไหน ท่านมีสังเวคะอยู่ในใจ เห็นไหมคะ ฟังแล้วเราได้เห็นชัดถึงผู้ที่สั่งสมบุญนั้น ท่านจะระลึกถึงเรื่องเหล่านี้ โดยอัธยาศัยที่สั่งสมมาเก่าก่อนค่ะ ในชาติที่ใกล้นะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพายะทารุจริยะว่า พายะ เวลานี้ยังไม่สมควรก่อน เพราะเรากำลังเที่ยวบิณฑบาตตามละแวกบ้านอยู่ แม้ครั้งที่สาม พายะ ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็น ความเป็นไปแห่งอันตราย แก่ชีวิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ความเป็นไปแห่งอันตราย แก่ชีวิตของข้าพระองค์ก็ดี รู้ได้ยาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิด ซึ่งในพระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์นั้น พระองค์จะมีอายุอยู่สี่ในห้าส่วนของอายุกับ ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั้นจะต้องมีอายุอยู่จนถึง แปดสิบ พระชันษา พระพรรษาจึงจะเข้าสู่การปรินิพพาน เพราะอายุกับของมนุษย์ยุคนี้ก็คือร้อยปี สี่ในห้าก็คือ แปดสิบ ถ้าองค์ใด อยู่ในยุค สองหมื่น ปี ก็คูณด้วย สี่ส่วนห้า เข้าไปนะคะ นะคะ ห้าสี่ยี่สิบ ก็คือ แปด เอ่อ สองหมื่น ปี ก็เท่าไหร่คูณเข้าไปนะคะ ก็เท่านั้นละค่ะนะคะ สองหมื่น ปี ก็คูณด้วย สี่ส่วนห้า นี้เป็นลักษณะของธรรมานิยามนะคะ ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดค่ะ ลำดับนั้นแล จิตของพายะทารุจริยะ หลุดพ้นแล้วจากอาโทษค่ะ เอ่อ อ๋อ อ่านตอนสุดท้ายไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พายะ เพราะเหตุนั้นแล เธอจึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง พายะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล พายะ ในการใดแล เมื่อเธอเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง ในการนั้นเธอก็จะไม่มี ในการใด เธอไม่มี ในการนั้น เธอจักไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกหน้า ไม่มีในโลกทั้งสอง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ค่ะ ในลำดับที่สามนั้นเนี่ย เมื่อทูลอ้อนวอนในลำดับที่สาม พระองค์รู้ความแก่กล้าของอินทรีย์บริบูรณ์แล้ว จึงตรัสพระธรรมคำสอนค่ะ ลำดับนั้นแล จิตของพายะทารุจริยกุลบุตร หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นทันที ด้วยพระธรรมเทศนาโดยย่อนี้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนพายะทารุจริยกุลบุตร โดยพระโอวาทโดยย่อนี้แล้วเสด็จหลีกไป ซึ่งถ้าในภาษาบาลีจะไม่ยาวอย่างนี้นะคะ จะสั้นกว่านี้นะคะ ครั้งนั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน โคแม่ลูกอ่อน ขวิดพายะทารุจริยะให้ล้มลงปลงเสียจากชีวิต ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี เสด็จกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต เสด็จออกจากพระนครพร้อมกับภิกษุเป็นอันมาก ได้ทอดพระเนตรเห็น พายะเสียชีวิตแล้ว จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงช่วยกันยกร่างของพายะทารุจริยะขึ้น สู่เตียงแล้ว นำไปเผา แล้วจงทำสถูปไว้ ภิกษุทั้งหลาย พายะทารุจริยะ ประพฤติธรรมอันประเสริฐเสมอกับเธอทั้งหลายทำกาละแล้ว นี้คือการพยากรณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ช่วยกันยกร่างของพายทารุจริยะขึ้นสู่เตียง นำไปเผาและทำสถูปไว้ แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้นั่งอยู่ณที่สมควรข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายเผาร่างของพายทารุจริยะและทำสถูปไว้แล้ว คติของเขาเป็นอย่างไร ภพเบื้องหน้าของเขาเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พายทารุจริยะเป็นบัณฑิตปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ทั้งไม่ทำเราให้ลำบาก เพราะเหตุแห่งการแสดงธรรม ภิกษุทั้งหลายพายทารุจริยะปรินิพพานแล้ว ก็คือเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดิน น้ำ ไฟ และลม ไม่หยั่งลงในนิพพานธาตุใด ในนิพพานธาตุนั้น ดาวก็ไม่ส่องสว่าง ดวงอาทิตย์ก็ไม่ปรากฏ ดวงจันทร์ก็ไม่สว่าง ความมืดก็ไม่มี เมื่อใด พราหมณ์ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะรู้สัจจะสี่ รู้แจ้งด้วยตน เมื่อนั้น พราหมณ์ย่อมหลุดพ้นจากรูปและอรูป จากสุขและทุกข์ค่ะ นะคะ ก็จบพายสูตรตรงนี้ ส่วนเรื่องราวในอดีตเราก็น้อมมาขยายเป็นส่วนๆบางส่วนนะคะ เพราะว่าทั้งหมดยาวเหยียดพอสมควรค่ะ ฟังเพื่อน้อมนำมาประ ประพฤติปฏิบัตินะคะ แล้วก็ให้เห็นคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และหมู่พระอริยสงฆ์ที่ได้ตั้งความดีงามเอาไว้ เพื่อมาตรัสรู้เป็นพระอริยะ ซึ่งท่านเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่าตั้งจิตไว้โดยชอบแล้ว ไม่ได้ทำอะไร ที่จะเป็นเหตุให้แทงตลอดในอริยสัจสี่นะคะ ท่านจะต้องศึกษาอย่างดีและปฏิบัติอย่างดี เราลองฟังเรื่องของท่านพระพายะแล้ว จะเห็นได้ชัดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระย้อนไปสุดแสนปีโทษค่ะแสนกัปแต่ภัทรกัปนี้ ก็คือส่วนใหญ่แล้วพระสาวกเว้นพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายนะคะ ที่หนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป อันนั้นก็คือในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจากนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ของพระสาวกที่เป็นพระมหาสาวกทั้งหลาย จะตั้งอธิษฐานหรือตั้งจิตไว้โดยชอบในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินพระอนุรุทธะนะคะ ท่านพระมหากัสสปะเหล่านี้เป็นต้น เราก็จะได้ยินพระนามของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระค่ะ เพราะท่านเหล่านั้นได้ตั้งจิตเพื่อเป็นพระสาวก ที่เป็นเอตทัคคะต่างๆในพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะคะ กุลบุตรคนหนึ่งขณะที่ฟังพระธรรมเทศนาของพระทศพล ที่หังสาวดีนคร เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะแห่งภิกษุผู้เป็นขิปปาภิญญา คือ พระรูปนี้สูงส่งแท้ที่ได้รับแต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งอันเลิศจากพระศาสดานะคะ ก็คือตรัสรู้เร็ว ไฉนหนอในอนาคตเราจะบวชในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นปานนี้แล้ว ได้รับสถาปนาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเช่นนี้เหมือนภิกษุรูปนี้บ้าง พอได้เห็นแบบอย่างก็อยากจะเป็นบ้างนะคะ จึงได้ปรารถนาตำแหน่งนั้น บำเพ็ญบุญญาธิการอันสมควรแก่ตำแหน่งนั้น บำเพ็ญบุญอยู่ตลอดชีวิต นะคะ ไม่ได้ละเลยบุญตั้งแต่ทานกุศลศีลกุศลเป็นต้นมาค่ะ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีโอกาสไปเกิดในสวรรค์นะคะ ทานอย่างเดียวไม่ได้ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีการตั้งจิตไว้โดยชอบเป็นสัมมาทิฏฐิ นะคะ มีปัญญากล้า ถึงได้มี ความเห็นถูกเห็นตรง ปรารถนาที่จะเป็นเอตทัคคะเยี่ยงนี้ค่ะ และได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์แล้ว ออกบวชในศาสนาของพระกัสสปะทศพล ก็คือพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนพระศาสนาของเรานะคะ มีศีลบริบูรณ์ถึงแก่มรณภาพบำเพ็ญสมณธรรมไปบังเกิดในเทวโลก ท่านอยู่ในเทวโลกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ในพุทธบาทการนี้ ถือกำเนิดในเรือนสกุลพายารัต ชนทั้งหลายเรียกเขาว่าพายะ เพราะเกิดในพายารัต ครั้นเจริญวัยแล้วได้อยู่ครองเรือน นำเรือออกมาค้าขายนะคะ ประสงค์จะออกเรือเจ็ดครั้ง ครั้งที่แปด คิดจะไปสุวรรณภูมิจึงขนสินค้าแล่นไป แต่ปรากฏว่าเรืออับปาง พระพายะนั้นอาศัยกระดานแผ่นหนึ่งลอยมา และในที่สุดก็ได้ขึ้นฝั่ง แน่นอนว่าลอยอยู่ในน้ำก็ไม่มีอะไรปกปิดกาย ก็ได้เอาเปลือกไม้ร้อยทำเป็นเครื่องนุ่งห่มปกปิดกาย จึงได้ชื่อว่าทารุจิริยะ เพราะทรงผ้าถักทำด้วยไม้นะคะ ก็คงเป็นเปลือกไม้ ชื่อเดิมก็ต่อเข้าไปข้างหน้า พายะ ทารุจริยะนั่นเอง เที่ยวขอก้อนข้าวอยู่แถวท่าสุปารกะ และในที่สุดนั้น คนที่เห็นทั้งหลายก็มีความศรัทธามากนะคะ เพราะท่านไม่รับอะไรเลย ท่านจึงคิดว่าถ้าโลกนี้